ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ในปั๊มนะครับปั๊มน้ำมันปตท.ริมถนนพระรามสองนะครับนี่วันนี้เขามาฉีดวัคซีนกันนะ คนเยอะมาก ผมก็มาฉีดตรงนี้นะครับวัคซีน วันนี้พาแฟนมาฉีด เขาก็รออยู่ข้างในไม่มีที่จอดอ่ะ เดี๋ยวจะวนรถพาเลาะซะหน่อยนะครับ มาดูบรรยากาศถนนพระรามสอง จากบางกะดีนะครับ แสมดำ ไปมหาชัยเมืองใหม่ เวลาตอนนี้ก็ เก้าโมงสี่สิบสี่นาทีนะครับ ของวันพฤหัสบดี ที่ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับวันนี้มา อาจจะมาอัปเดตให้พี่น้องดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ การก่อสร้างทางยกระดับนะครับ ที่คลิปก่อนที่ผมลงไปที่บอกว่ามันมันมีคนเขาเริ่มมาทำงานเนี่ยมันมีเป็นบางจุดนะ บางจุดจะมีการ ทำงานอยู่นะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วยัง ยังไม่มีคนงานเข้ามานะครับ นี่คือแถวแสมดำ ไปมหาชัยเมืองใหม่นะครับ เนี่ย ก็การก่อสร้างก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับนี่ จุดนี้เขาก็ใส่คานใส่ทางวิ่งกัน ทางยกระดับนะครับถนนพระรามสองวันนี้มาอัปเดตให้ดูกันอีก ถือว่าล่าสุดกันเลยนะครับ พี่น้องหลายคนก็บอกว่า ทำงานอยู่ในไซต์งานนะครับอยากจะ รู้ความเคลื่อนไหวนะครับว่าเขาเข้ามาทำงานจริงหรือเปล่า วันก่อนนี่ผมรีวิวมาจากนู่นน่ะ บางมดนะครับไปจนถึงมหาชัยเมืองใหม่ แถวโรงพยาบาลนครธนเนี่ยเขามีการ ทำงานกันอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าทำ อะไรนะครับ ก็มีเอากลวยเอาอะไรมาวางมีรถแมคโครมีอะไรทำกันอยู่นะแถว ใกล้ๆห้างเซ็นทรัลน่ะ แต่ตรงนี้ก็เป็นแถว แสมดำนะครับ ไปพันท้าย นี่คือจุดขึ้นลงอีกจุดหนึ่งนะครับ แถวพันท้ายนะ อาจจะเป็นด่านพันท้ายนรสิงห์นะตรงนี้ ทางยกระดับถนนพระรามสองนะครับ สำหรับพี่น้องที่ทำงานอยู่ในไซต์งานนะครับที่อยากจะ รู้ข่าวข่าวนะครับ วันนี้มาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง กับถนนพระรามสองขาออกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถววัดพันท้าย เนี่ย ก็ ก็ยังเงียบๆอยู่นะครับช่วงนี้วันนี้มันก็คนก็ติดโควิดเยอะขึ้นนะ หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดแล้วนะครับต่อวันวันนี้ก็ ทะลุหมื่นเจ็ดพันกว่าคนแล้วนะครับ สำหรับประเทศไทย การที่จะกลับมาทำงาน ในไซต์งานเหมือนเดิมนี่ผมว่า ก็ต้องลุ้นกันไป นะ ลุ้นกันไปเป็นราย วันรายนั่นกัน เนี่ยครับตรงนี้เขาก็ตั้งเสาอยู่นะ ตรงจุดนี้นะหน้าตลาดพันท้ายนะก็ทำอยู่ เหมือนกับว่าเขาขุดเจาะเสาเข็มไว้แล้วนะครับเขาจะต้องมาเท เนี่ยรถแมคโครก็ทำงานกันอยู่นะ ตรงจุดนี้มีคนงานทำงานอยู่นะครับตรงพันท้าย เดี๋ยวไปต่อที่ สะพานข้ามทางรถไฟนะครับว่าตรงจุดข้างหน้าจะมีไหม เนี่ยคนงานก็ยังมีอยู่นะครับมา ใส่แบบใส่อะไรเพื่อจะเท เทเสานะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นเสามาเยอะแล้วนะครับเหลือแต่ใส่คาน หล่อคาน เนี่ยข้างบนยังเห็นมีคนงานอยู่นะครับด้านบนนู้น ยืนอยู่ แต่ไม่เยอะนะคนงานก็มีมาทำอยู่แต่ยังไม่เยอะ ตรงนี้ก็คือสะพานข้ามทางรถไฟนะครับสาย วงเวียนใหญ่ สมุทรสาคร เนี่ย ถ้าไม่ ถ้าไม่หยุดไปนะนี่เห็นพี่น้องบางคนบอกว่าเขาหยุดไปจะครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ถ้าหนึ่งเดือนถ้าไม่ได้หยุดเนี่ยผมว่าคงจะคืบหน้าไปเยอะเลยนะ โดยเฉพาะจุดนี้นะเนี่ย นี่ครับก็ยังมีคนงานอยู่นะครับเขาก็เริ่มจะทยอยเข้ามาทำกันแล้วล่ะ ทางด้านซ้ายนะ นี่ครับก็ทำงานกันอยู่นะครับ เทเสา นี่ครับให้ดูกันเลย ตรงด่านมหาชัยเมืองใหม่นะครับด่าน ต่างระดับเอกชัยตรงนี้ ก็เขาก็ทำงานกันอยู่นะครับ นี่คือการก่อสร้างทางยกระดับถนนพระรามสอง มาอัปเดตให้พี่น้องดูกันอีกนะครับล่าสุดเลยวันนี้ วันที่ ยี่สิบเก้านะครับกรกฎาคม วันพฤหัสนะครับ แต่การก่อสร้างเขา หมดระยะไปแล้วนะครับตรงนี้ยังไม่มีอะไร นี่คือตลาดมหาชัยเมืองใหม่นะด้านซ้ายเนี่ย มองเข้าไปก็เงียบนะครับ อาหารทะเล ตะกี้ก็เป็นต่างระดับเอกชัยนะครับ ตรงไปก็จะไปสมุทรสาคร ไปแม่กลองนะครับสมุทรสงครามเพชรบุรี ออกจากมหาชัยเมืองใหม่มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเส้นทางที่ ลงใต้แล้วล่ะ <laughs> มุ่งหน้าไป อำเภอปากท่อนะครับแยกวังมะนาว อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี ถนนนี่เขาลาดยางใหม่นะ ตรงจากมหาชัยเมืองใหม่ไปทางสมุทรสาครเนี่ย ถนนพระรามสองนะครับขาออก ขาออกก็คือออกจากตัวเมืองนะครับ ออกจากกรุงเทพไป ต่างจังหวัดไปทางใต้นะครับนี่คือฝั่งขาออก ถ้าขาเข้าก็คือจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็คือวิ่งจาก บ้านนอกเข้ากรุงนี่ก็เรียกว่าขาเข้านะครับ ก็มีพี่น้องสงสัยก็ถามมานะครับ ว่าขาเข้ากับขาออกเขาดูกันยังไง นี่ครับถนนพระรามสองนะครับหรือว่าธนบุรีปากท่อ จากต่างระดับบางขุนเทียนนะครับ มาจนถึง นี่เลยตอนนี้ก็เข้าเขตสมุทรสาคร ใกล้จะถึงตัวจังหวัดแล้วนะ วันนี้ไม่มีฝนนะช่วงเช้า ก็จะมีแดด ก็ถือว่าสบายๆนะแต่ก็ ไม่ไม่สดใสเท่าไหร่ ก็ดูกันแบบยาวๆครับสำหรับคลิปนี้ ถนนพระรามสองนะจาก บางขุนเทียนมาเลยมา จะเข้าตัวสมุทรสาครจะเข้าตัวจังหวัดแล้วนะครับ อันนี้คือทางหลวงแผ่นดินนะครับหมายเลขสามสิบห้า ถนนพระรามที่สองนะ นี่ตรงนี้เขาก็มีห้างเซ็นทรัลนะอยู่ฝั่งขวา ส่วนด้านซ้ายก็เป็น โปโต ชิโน่นะครับโปโตชิโน่ เป็นศูนย์รวมนะครับ ศูนย์รวมการ พักผ่อนหย่อนใจกัน เป็นร้านอาหารร้านกาแฟหลายๆอย่าง ส่วนฝั่งตรงข้ามกันก็จะเป็น อีกศูนย์หนึ่งก็เป็นเซ็นทรัลเป็นอะไรพวกนี้ ถนนก็บางจุด ก็เริ่มจะชำรุดกัน ไปบ้างแล้วนะครับ สมุทรสาครชิดซ้าย สมุทรสาครนะครับ กระทุ่มแบนออกซ้ายไป ท่าฉลอมสมุทรสงครามเพชรบุรีก็ตรงไปก่อน ผมจะลองขับไปดูที่ตัวเมืองสมุทรสาครดูสักหน่อย นี่ก็คือเข้าเขตตัวเมืองสมุทรสาครแล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น ต่างระดับ สมุทรสาครหรือว่า ทางที่มาจากกระทุ่มแบนนะ เป็นสะพานด้านขวานะมามาลงตรงนี้นะครับ จะเข้าออก เข้าซ้ายนะครับเข้าตัวเมืองสมุทรสาครไป ท่าน้ำมหาชัย หรือว่าไปตัวจังหวัดเลยนะครับออกซ้ายไป นี่คือจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ดูบรรยากาศแถวนี้ที่ว่าจะเป็นยังไง แต่ก่อนนี่ผมก็มาทำงานอยู่สมุทรสาครนะ ตอนเป็นหนุ่มนะเป็นทำงานโรงงาน ตรงนี้มันมีบขสนะไม่รู้ว่า อ๋อบขสสมุทรสาครเนี่ย เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงเนี้ย แต่ก่อนตอนนี้ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่า รถที่ผมขับอยู่นี่ก็นี่แหละออกศูนย์โตโยต้า ที่นี่นะครับฝั่งขวานี่ รถคันนี้ผมซื้อที่ สมุทรสาครนะ แต่ใช้ทะเบียนกรุงเทพนะครับ ตัวจังหวัดสมุทรสาครนะครับวันนี้ยาวมา รีวิวให้พี่น้องดูนะครับ ก็เป็นสี่แยก เทศบาล นครสมุทรสาครครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปโรงพยาบาลสมุทรสาครไปเรือนจำจังหวัด เลี้ยวขวาก็จะไปงานเกษตรจังหวัดสมุทรสาคร วัดป้อมวิเชียรนะครับเลี้ยวขวา ตรงไปก็ ท่าเรือมหาชัย หอนาฬิกา นี่คือสี่แยกนะครับใจกลางจังหวัดสมุทรสาคร ฝั่งซ้ายก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับ สมุทรสาคร ฝั่งขวาก็จะเป็นศาลาว่าการ จังหวัดสมุทรสาครนะครับศาลากลาง ตรงไปก็จะเป็นหอนาฬิกาเป็นท่าเรือมหาชัยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นตลาด สมัยก่อนนี่รถสองแถวนี่เยอะมากนะครับ สาวโรงงานหนุ่มโรงงานนี่ไม่ต้องพูดถึง วันเสาร์อาทิตย์นี่เต็มไปหมดนะครับ จังหวัดสมุทรสาคร ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไป ด้านในตลาดนะครับของขายเยอะแยะเลย นี่หอนาฬิกา ท่า ท่ามหาชัยนะครับ เดี๋ยวจะลองไปแถวนั้นดู อันนี้เป็นท่าเรือนะครับท่ามหาชัย ตรงข้ามกับท่าฉลอมนะ มอเตอร์ไซค์นี่ขึ้นเรือได้นะครับ มาทางนี้ก็จะเป็น ที่ จุดชมวิวนะครับเขาทำใหม่นะเนี่ย แต่ก่อนนี่ก็เป็นพื้นที่ อะไรนะเรียบๆตอนนี้เขาก็ทำปรับปรุงใหม่เป็น จุดชมวิวท่าน้ำมหาชัยท่าฉลอม อันนี้ก็เป็น ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนั่น ใช่หรือเปล่า ทางขวานะ เนี่ยครับลานจอดรถ ทางออก แล้วก็จะเห็นวัดป้อมนะครับเป็นหลังคาโบสถ์ อยู่ด้านซ้ายนะ วัดป้อมวิเชียรปราการ ครับนี่คือกำแพงเมืองสมุทรสาครนะ มีปืนใหญ่เลย ลานจอดรถนะครับปกติแล้วเสาร์อาทิตย์นี่โหรถเต็มเลยคนเข้ามาซื้อของกินนะ วันนี้เป็นวันธรรมดา นี่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก็อยู่ด้านขวานะสาธุ ขอให้ลูกปลอดภัย ตรงนี้ก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์อีกเมืองหนึ่งนะสมุทรสาครนะ เป็นเมืองท่าก็ว่าได้นะครับ มี กำแพงเก่าแล้วก็มีปืนใหญ่ มี คนเข้ามานั่งพักผ่อนกันก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็โควิดมันก็ระบาดกัน ไปทั่ว คลิปนี้ให้ดูกันยาวๆนะครับจากกรุงเทพมาสมุทรสาคร นี่ เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป วัดป้อมไปสมุทรสงคราม เลี้ยวขวาก็จะไปถนน หน้าตลาดนะครับสมุทรสาคร ด้านซ้ายก็คือศาลนะครับศาลจังหวัด ตรงไปก็จะไป ตลาดมหาชัยไปสถานีรถไฟ นี่คือศาลจังหวัดสมุทรสาครนะครับด้านซ้าย ก็จะเป็นศาลาว่าการด้วยนะ ที่ว่าการเมืองสมุทรสาครนะครับ แล้วก็มาวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร อยู่หัวมุมซ้ายนี่นะครับ วนกลับมาสี่แยกเหมือนเดิม ครับก็ไปกันต่อนะครับ สี่แยก จังหวัดสมุทรสาคร ไปทางนี้ก็จะไปกรุงเทพนะครับไปกระทุ่มแบน แล้วก็ไปใต้นะครับไปเพชรบุรี เนี่ย เดี๋ยวนี้ ก็ดูไม่ค่อยคึกคักนะดูเงียบๆโทรมๆนะ โอ้ แต่ก่อนนี่ดูมันมีชีวิตชีวากว่านี้นะจังหวัดสมุทรสาครนะ ตอนนี้ดูเงียบเหงานะครับ ไปกระทุ่มแบนนะครับกรุงเทพชิดขวา ไปเพชรบุรีก็ชิดซ้าย นี่ครับ ป้ายเริ่มเลยสมุทรสงครามตรงไป เพชรบุรีก็จะไปออกพระรามสองนะครับ มาบนมาทางนี้ก็ ไปกระทุ่มแบนแล้วก็เข้าไปกรุงเทพ นี่คือต่างระดับจังหวัดสมุทรสาคร ก็จะเห็นตลาดกลางกุ้งนะครับนี่ ตลาดกลางกุ้งสมุทรสงสมุทรสาครนะ ก็ปิดนะครับก็เงียบ ก็มีคนงานอยู่นะก็ มันก็ไม่เยอะนะครับตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร ตอนนี้ผมก็มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ยาวแล้วนะครับ <laughs> ยี่สิบกว่านาที ภาพก็ย้อนแสงด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไป ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Bao Rin ด้วยนะครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ